สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกริกไกร เสียงหนังสือพิมพ์แมวมองหมายปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่ สู่กลิ่นไอของความลาวัน
สวัสดีครับ ผมไก่ทิติวัฒน์โชคฉัตรวิวัฒน์ครับ ปีนี้อายุ 52 ครับ
ส่วนตัวเนี่ยพี่ไก่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ
แล้วแนวเพลงที่พี่ไก่ชอบเป็นเพลงแนวไหนคะ
ผมก็จะร้องเพลงแนวลูกทุ่งลูกกรุงนะครับ ส่วนสตริงยุคเก่าๆหรือว่าเพื่อชีวิตเนี่ยก็มีบ้างครับ
รู้จักครูจ๊ะเอ๋ได้ยังไงอะคะ
รู้จักได้ยังไงคือเคยขับรถผ่านนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เห็นสตูดิโอของครูจ๊ะเอ๋นะครับ แล้วก็ไปค้นข้อมูลใน YouTube ดูอีกทีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่ามีความมั่นใจที่อยากจะมาเรียนรู้เทคนิคจากครูจ๊ะเอ๋ครับ
ตอนที่ดู YouTube อะค่ะได้ความรู้หรือได้เทคนิคอะไรไปบ้างถึงตัดสินใจมาเรียนกับครูแบบเจอตัวเลย
ได้เทคนิคหลาย ๆ อย่างอยู่ครับ แต่เราอยากจะรู้ลึกกว่านั้น ก็เลยอยากมาเรียนตัวต่อตัวกับครูจ๊ะเอ๋เองเลยครับ
เทคนิคตอนที่ดูใน YouTube เนี่ยได้เรื่องอะไรไปบ้างคะ
หลายเรื่องนะครับก็เป็นเกี่ยวกับการใช้เสียง ลีลาท่าทางอะไรการร้องเพลงประมาณนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงก็ได้เทคนิคตรงนั้นมาบ้าง
พี่ไก่ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมคะกว่าที่จะติดต่อเพื่อมาเรียนกับครู
น่าจะประมาณ 4-5 เดือนได้ครับเพราะว่าพอดีช่วงนั้นไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็เลยมามีจังหวะที่ว่างแล้วก็จัดสรรเวลาได้นะครับ
เป้าหมายในการเรียนร้องเพลงมีไหมคะอยากไปประกวดร้องเพลงหรือว่าแค่ความบันเทิงมีคำชมจากเพื่อนฝูงบ้าง
จริงๆมีบ้างครับคือส่วนตัวไปชอบไปร้องคาราโอเกะกับพี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็มีแบบเอ้ยร้องไหมประกวดในร้านอาหารคาราโอเกะประมาณเล็กๆไหมฮะก็มีบ้างครับแต่ก็ยังรู้สึกว่าเราอ่ะยังขาดอีกหลายอย่างเทคนิคคือร้องได้แต่ว่ามีเทคนิคเราคิดว่าเราต้องเพิ่มเติมตรงนี้ครับ
ใน1คอร์ส12ชั่วโมงเนี่ยพี่ไก่ได้เรียนรู้เทคนิคอะไรจากครูไปบ้างคะ
ครับก็ได้การใช้เสียงคือเราบางพื้นที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้ dynamic เนี่ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราไม่รู้ไงฮะร้องคือร้องแค่ เนื้อเสียงเรามันโอเคพอฟังได้แต่จริงๆลึกๆแล้วมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นพวกนาสิกอะไรพวกเนี้ย การหายใจ ระบบพวกเนี้ยอันนี้การหายใจนี่คืออยากจะรู้มากๆเลยว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเรารู้สึกว่า ร้องไปทำไมเหมือนกับเราหายใจ ไม่สะดวก เหมือนมันขาดลมมันขาดประมาณเนี้ยก็ได้เทคนิคตรงนี้จากครูจ๊ะเอ๋นะครับ
หลังจากที่ได้ความรู้เรื่องการหายใจไปแล้วเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างกับร่างกายเราหรือเวลาเราขึ้นเวทีร้องเพลง
ครับเรารู้สึกว่า เรามีความมั่นใจขึ้นว่าเอ้ยเราใช้ลมเขาเรียกลมการหายใจถูกต้องขึ้นอ่ะมันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยมาก เนี่ยตรงนี้ครับจุดเนี้ยที่ก่อนหน้านี้เราอยากจะเรียนรู้มันด้วยนะครับ
เมื่อได้เรียนร้องเพลงกับครูไปเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่เวลาที่ต้องขึ้นร้องเพลงหรือมีคำชมจากเพื่อนฝูงอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ก็มีครับมีเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นในการที่เราขึ้นเวทีแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนว่าเฮ้ยเราก็รู้จริงนะรู้จริงในเนื้อหาของการที่การจัดแสดงหน้าเวทีหรือการใช้เสียงประมาณนี้นะครับก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกว่าแรกๆที่เราไม่รู้เรื่องเลย นะครับ
พูดถึงตำราร้องเพลงดีหน่อยค่ะ
ตำราร้องเพลงดีนะครับก็มันจะมีข้อมูลนะครับที่เราแบบว่าบางทีเราชอบร้องเพลงก็จริงแต่เราไม่รู้หรอกว่าเทคนิคในนี้ในข้อมูลดีในการร้องเพลงเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในเนื้อหาในนี้หมดเลย
แล้วได้ความรู้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับเพลงอื่นได้ไหม
สามารถนำไปใช้กับเพลงอื่นได้เลยครับเพลงนี้ที่เราเรียนรู้เพลงนี้แต่เราสามารถนำเทคนิคต่างๆที่เราได้จากเพลงนี้เอาไปใช้กับเพลงอื่นได้
มีความประทับใจอะไรกับบทเรียนที่ได้เรียนรู้แล้วก็เป็นความรู้ที่ติดตัวตลอดไปเลยค่ะ
ความรู้ที่ติดตัว จากที่การมาเรียนกับครูจ๊ะเอ๋นี่ก็คือ เทคนิคแน่นอนอยู่แล้วล่ะเทคนิคคำการใช้คำการเล่นเสียงไดนามิกหรือว่าลูกเอื้อนลูกคอต่างๆเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรายอมรับว่าเราไม่กล้าทำเราเหมือนทำแล้วปุ๊บมันถูกปะวะ มันเชยหรือเปล่ามันอย่างเงี้ยคือไม่มีความมั่นใจแต่พอเราได้มาเรียนได้มาศึกษาเรารู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้นว่าเฮ้ยอันนี้มันถูกต้องนะ เราก็กล้าที่จะใช้มัน
สุดท้ายนี้แล้วพี่ไก่อยากฝากอะไรถึงผู้ชม หรือคนที่รักเสียงเพลง
ครับ
แล้วอยากจะเรียนรู้เทคนิควิธีการที่ถูกต้องเพิ่มเติม
ครับก็อยากเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับที่ มีใจรักเสียงเพลงอยู่แล้วแต่อยากจะได้เทคนิคอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับก็แนะนำครูจ๊ะเอ๋นะครับมาเรียนรู้ มีคอร์สดีๆเงี้ยไว้รองรับเรานะครับอยากแนะนำนะครับ
เหมาะกับผู้ใหญ่เหมาะกับผู้ใหญ่ไหมคะ
ดีมากๆครับ เหมาะกับผู้ใหญ่มากครับ <laughs> ในวัยผม <laughs> ในวัยผมแล้วก็อาจจะสูงขึ้นไปในระดับคุณลุงคุณป้าอะไรคุณอาเพราะว่าการร้องเพลงนี้มันเป็นได้สุขภาพด้วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ คุณหมอเขาแนะนำด้วยนะครับ
ในเรื่องสุขภาพจิตด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็แนะนำครูจ๊ะเอ๋นะครับสุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมครับ สวัสดีครับ ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง
เอาไม่ใหม่ ไม่ต้องสเตทอ่ะ
ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง
วีด ข่าว
ข่าวสังคมเขาชมไม่ส่าง
คมเขาชมไม สาง
ข่าว
ไม่เนี่ยมันต้องเข้มข่าวสังคมเขาชมไม่สาง เห็นปะว่าเราเน้นมันจริง
ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง วิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมันเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป
ตรงนี้หายใจเปล่า มีป่ะ
สาวสวนแตงแห่งเมือง
รักมันอ่ะมันยาวเลยหนึ่งลมอ่ะยาวไปจนถึงให้เจ้ากลับไปเลยแต่
ไม่ต้องหายใจ
ใช่สิเอ้าก็ในนี้
ใช่ใช่ใช่ รักมั่นเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป
ใช่ไหม เอาใหม่ เอา กลัวเจ้าเพลินจะลืมสุพรรณไหม
กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมันเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ พี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงร่มใบ
ตรงนี้มีหายใจไหม
ไม่มี
ก็นั่นน่ะสิ
พี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงร่มใบ
ใช่ ใช่พี่หายใจหน้าคอยอ่ะ เออมันหนึ่งลมหนึ่งลมเนี่ยสี่บรรทัดสุดท้ายอ่ะหนึ่งลมจบแผงเลย หนึ่งลมทั้งสี่บรรทัดเลย เอาใหม่นะคะสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณใหม่
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทั้งทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ
ใส่ตัวน้ำหนักคำด้วยนะตัวที่มีอ่ะ ภาพเจ้ามาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่ง
สาว ภา พเจ้ามาถึงกรุง
น่ะเห็นไหมตัวที่มันต้องมีอ่ะมันไม่มีไงมันก็ไปเนิบๆเพลินๆไปทั้งตลอดทั้ง
ภาพเจ้ามาถึงกรุงภาพเจ้ามาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ
แผง ตัวเจ้าก็มีใช่ไหม ตัวเจ้าก็มีใช่ไหม
เจ้า
ใช่แล้วเราทำยังคะ เจ้าก็มีนะ
น้ำหนักใช่ไหม
ใช่ ค่ะใส่มาด้วย
ภาพเจ้ามาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียง
เดี๋ยวนะหายใจผิดปะ
เมื่อกี้ผมน่าจะตรงข่าวผมไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ในใจ
หายใจผิดที่ ใช่ ใช่ สี ขาวไม่ใช่นะ
สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพ
สา วสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ข่าวภาพ เอาใหม่
ี
เอาใหม่
สาว
ตอนที่ครู พี่ไก่ฟังครูนะตอนที่ครูร้องให้ฟังอ่ะพี่ไก่ฟังครูก่อนพี่ไก่ถึงจะได้เทคนิคเพราะพี่ไก่เป็นนักเรียนครูกำลังจะให้ความรู้แต่ถ้าพี่ไก่ไปพร้อมกับครูพี่ไก่จะไม่ได้อะไรเลยนะ ถูกปะเพราะว่า ถ้า จ่ายค่าคอร์สมาแล้วควรจะเอาความรู้ไปถูกปะ แต่ถ้าร้องมาดันพร้อมกันกับครูเลยพี่จะไม่ได้เลย แล้วครูอาจจะงั้นเขาไม่ฟังก็ไม่บอกก็ได้ ถ้าครูร้องให้ฟังอ่ะแล้วครูจะได้อธิบายไปด้วยว่าอ๋อมันทำอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วพี่จะได้ความรู้ไปแก้มันเนี่ย สาวเนี่ยอันนี้คือต้องให้น้ำหนักไปแล้วถูกปะสาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกริกไกร หายใจให้ถูกสีปุ๊บดูดลมเลยเข้าข่าว เอาตรงท่อนนี้ใหม่นะคะ
สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกริกไกร เสียงหนังสือพิมพ์แมวมองหมายปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นไอของความลาวัน ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง
คำว่าไม่อะอยากให้เน้นจังเลย
ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟัง ข่าวสังคมเขาชมไม่สางไม่จากบางไปเข้ม คำว่าไม่อะค่อยๆขยี้ลงไป ทำไม
ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง
เออ
วิทยุต่างๆอย่างนั้น
หายใจยัง <laughs> หายใจหน้าวิทย์ก่อนเด็กเอาใหม่ค่ะ
ข่าวสังคมเขาชมไม่สางวิทยุต่างๆมีคนขอเพลง
เอาละคำว่าต่างๆนี่ มีเสียงติดตรงนี้มา
วิทยุต่างๆ
ต้องให้เป็นเสียงเพียวให้ได้